สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะมาทำขนมง่ายๆหวานเย็นชื่นใจต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะก็คือวันนี้ จอยใส่หมวกมาขนาดนี้แล้วนะคะก็คือเป็นเทศกาลอื่นไม่ได้แล้วนะคะนอกจากคริสต์มาสนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู ส่วนประกอบต่างๆนะคะว่าจะมีอะไรบ้างและทำง่ายขนาดไหนทำออกมาแล้วจะน่ารักหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะจะมีเป็นนมเปรี้ยวปีโป้นะคะที่จอยเอาไปเข้าช่องฟรีซมานะ มีโคนไอศครีมวิปปิ้งครีมมาร์ชเมลโล่ซีเรียลเกล็ดน้ำตาลสี แล้วก็จะไปเป็นซีเรียลรูปดาวค่ะ ช็อกโกแลตชิพแล้วก็เยลลี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำต้นคริสต์มาสกันก่อนเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสของจอยในวันนี้นะคะจะใช้เป็นโคนไอศครีมนั่นเองนะสองโคนนะคะ อ่า แล้วก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะสีเขียววิปปิ้งครีมเนี่ยใครจะใช้แบบสำเร็จก็ได้นะอันนี้จะใช้แบบผงนะคะแล้วก็เอามาผสมเองนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูวิธีทำนะคะสามารถเลื่อนคลิปดูได้เลยนะคะจอยเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะจอยก็จะเอาวิปปิ้งครีมนะคะค่อยๆบีบใส่บนโคนไอศครีมนะ อ่ะแล้วก็บีบใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจอยก็จะทำแบบนี้นะคะทั้งสองอันเนี่ยจนเสร็จเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ทำต้นคริสต์มาสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะ ก็เดี๋ยวจอยนะคะจะใช้เป็นเกล็ดน้ำตาลสีนะคะตกแต่งนะ นี่จอยก็ ปึ๊บติดอย่างนี้เลยนะทุกคน จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามีที่คีบอะค่ะคีบแล้วก็ค่อยๆวางอะอย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่า จอยไม่มีนะคะก็เลยวิธีนี้แล้วกัน นี่เขาก็ติดเหมือนกัน ตอนนี้ต้นไม้เราเริ่มแบบว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็โรยๆไป สะบัดข้อมือนิดนึงนะคะเขาจะได้ติดกับต้นต้นไม้ของเรานะ เราก็โรยให้ทั่วเลยค่ะ ทีนี้นะคะจะมีเป็นกัมมี่นะคะ แบบนี้นะ เป็นแบบกลมๆนะ จะจะลองเอามาตกแต่งดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ของตกแต่งอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าใครอยากจะได้แบบไหนนะ นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะ เราก็เอามาติดบนต้นไม้ของเราเลยค่ะ กดๆเข้าไปแน่นๆนะ เดี๋ยวมันจะไหลลงมานะคะ ตอนนี้ต้นไม้ของเราก็เริ่มมีสีสันเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ทีหนึ่งละกัน ตอนนี้ก็ได้ต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำตุ๊กตาหิมะกันค่ะ ตุ๊กตาหิมะนะคะจะจะใช้เป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ สองอันนะ สองชิ้น แล้วเราก็เอามาเสียบนะคะ เสียบไม้ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเขาพักไว้ก่อนนะ จะจะใช้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ทำตาค่ะ กดลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วจอยก็จะใช้เป็นเยลลี่สีแดงนะคะ มาติดเป็นปากเขาค่ะ เขามีความหนึบอยู่แล้วนะ เราก็ติดลงไปแบบนี้เลย ถัดมานะคะ เราจะมาทำตัวสโนว์กันนะ ก็คือหิมะนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอานี้เถิบไปหน่อย ก็คือตัวหิมะนะคะ จอยเนี่ยจะใช้เป็นนมเปรี้ยวปีโป้นะ ที่จอยได้บอกไปนะคะ ก็คือเอานมเปรี้ยวกับปีโป้เข้าไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากให้ปีโป้เนี่ยเขานอนก้นนะ ก็คือให้เราอะเทนมเปรี้ยวลงไปก่อนแล้วเอาไปเข้าช่องฟรีซนะคะ พอเขาเริ่มเซตตัวเนี่ย ก็เอาออกมาคนคนคนนะคะ ปีโป้เนี่ยมันจะได้ผสมอยู่ทุกอนูของนมเปรี้ยวนั่นเองนะ เขาจะได้ไม่นอนก้นนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะจอยก็จะใช้ไอเนี้ยค่ะ สกู๊ปตักไอศครีมนะคะ ขูดเขา นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้ หรือว่าใครจะใช้เป็นนมก็ได้นะ จะได้แบบเหมือนหิมะนะคะ แบบเป็นสีขาวๆเนาะ แล้วก็ให้เรานะคะหาอะไรก็ได้อะอันนี้จะใช้เป็นฝานะคะ ฝาโดมแบบนี้นะ แล้วก็เอาไอติมของเราเนี่ยค่ะ ตักใส่ลงไปในนี้ ใครจะใช้เป็นถ้วยก็ได้นะคะ อ่า ให้เขาเรียบๆแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเอามาคว่ำไว้บนถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเอาตุ๊กตาหิมะหลบก่อนนะ อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราจะคว่ำไว้ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเอาไว้ตรงกลางเลยละกันนะ ตรงนี้เลย อ่า ถ้าเขาไม่เป็นทรงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันเป็นศิลปะเนาะทุกคน อ่า นี่เราก็แต่งๆให้เขาสวยนะคะ แล้วเราก็เอาตุ๊กตาหิมะของเราอะค่ะ ปักลงไป นี่แบบนี้ ส่วนที่เหลือนะคะจอยก็เอาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้เลย วางโพะลงไป วางโพะลงไปเลย ก็ทีนี้นะคะจะมีของตกแต่งอยู่นิดหน่อย อันนี้จะเป็นของตกแต่งของจอยนะคะ คือจอยแหละไปปริ้นออกมานะ อยากจะแบบมีอะไรให้เขาดูน่ารักน่ารักนะคะ อ่า อันนี้จอยจะปักตรงนี้เลย Merry Christmas นี่แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะ เออ ดูแบบ ดูน่ารักขึ้นไหมทุกคน แล้วก็มีกวางน้อยนะคะ กวางเรนเดียร์ของเรา เสียบลงไปเลย แล้วก็มีคุณลุงซานต้าค่ะ เอ้ย เดี๋ยวจอย เออ เอาคุณลุงซานต้าไว้ตรงนี้แหละ นี่ เป็นไงทุกคน น่ารัก ทีนี้นะคะก็จะเหลือเป็น นี่เลยซีเรียลนะคะ จอยก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามาแต่งตรงไหนเหมือนกันนะ แล้วก็คือจะวางแบบตกแต่งไปเรื่อยๆอะค่ะ ตาม ตามจินตนาการของเรานะคะ อยากจะวางตรงไหนก็ได้ใส่ไปเลย จอยขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าบิงซูคริสต์มาสแล้วกันนะคะทุกคน อ่ะ เริ่มแล้ว เริ่มน่ารักแล้ว ทีนี้นะคะจะเหลือ อันนี้คือจอยไม่รู้เอามาใส่ทำไมเหมือนกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจอยจะเอาซีเรียลเนี่ยแหละค่ะ วางลงไป แต่งไปเรื่อยๆทุกคน เอาที่เราชอบ คิดซะว่ามันเป็น อันนี้คิดซะว่ามันเป็นหิมะแล้วกันนะคะ อ่า แล้วก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆ แตะลงไป ทีนี้เนี่ยองค์ประกอบของเราเนี่ยก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน มีใครรู้บ้าง ก็คือดาวบนต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาปักดาวเลยดีกว่านะคะ ใช้เป็นซีเรียลนะคะ มาปักเลย ปึ๊บ อุ้ยทุกคนคือมันน่ารักมาก นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจอยจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ คือน่ารักมากอ่ะ เท่านี้นะคะเราก็ได้เมนูขนมน่ารักน่ารักคิ้วๆแล้วก็ทำง่ายมากๆแล้วนะคะ ในวันคริสต์มาสนะ สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ